สวัสดีด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ฝนมาแล้วจ้ะนี่ฝนไม่ตกจริงๆจังๆหลายวันอยู่วันนี้ มาแล้วจ้ะ อันนี้เป็นระลอกที่สอง ระลอกแรกฝนไม่ตกอันนี้ระลอกที่สองค่ะของวันนี้ตอนนี้ก็บ่าย 3:34 นาทีนะคะวันนี้วันที่29เนาะ นี่จ้ะก็จะครึ้มๆหน่อยเดี๋ยวจะรีบเก็บถั่วค่ะถั่วฝักยาวในเริ่มเฉาหมดแล้วจ้ะแต่ว่าจะเก็บถั่วพลู นี่จ้ะ เดี๋ยวต้องรีบเก็บก่อนฝนเนาะ ดอกดาวเรืองก็เริ่ม มีหลายช่อแล้วจ้ะสวยเชียว ดอกดาวเรืองจ้ะ อันนี้ก็ข้าวโพดม่วงคงไม่ได้กินหรอกค่ะยังแคระอยู่โอ้ยฝนลงเม็ดแล้วจ้ะเดี๋ยวต้องรีบ นี่ นั่นเปาะแปะเปาะแปะมาแล้ว นี่จ้ะอันนี้ก็แตงที่ เอาขวดครอบไว้เนาะนี่จ้ะได้กินลูกใหญ่แล้วจ้ะเก็บได้แล้วเนี่ยพูดถึง นี่ เก็บได้แล้วจ้ะ นี่ เด็ดยอดออกเขาแตกค่ะนี่เด็ดยอดออกไม่ถึง3 วันดูสิ แตกยอดเยอะแยะเลยจ้ะนี่ อุ้ยฝนตกแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปดูอีกแถบหนึ่งแป๊บหนึ่งเนาะ เอ้ยฝนตกจ้ะฝนตกนี่เดี๋ยวต้องเก็บ นี่จ้ะ เดี๋ยวกางร่มเก็บดีไหม <laughs> นี่ นี่จ้ะ อ่ะเดี๋ยวมาเก็บกันเลยเนาะ นี่จ้ะ ติดพอเก็บได้แล้วจ้ะ โอเคค่ะ นะคะเดี๋ยววิมลจะตั้งกล้องแล้วเก็บเนาะ กล้องจะได้ไม่เปียก ผักข้าวโตเริ่มเก็บได้แล้วอีกไม่นานเราก็จะแก่ ไปเก็บถั่วกันค่ะ ฝนเริ่มมาแรงแล้วเดี๋ยว เก็บไม่ทันมาค่ะ ฝนไม่กลัว <laughs> ปอนปอน <laughs> Weemon Bansuon บ้านสวนน้อยๆมาจ้ะ แป๊บแป๊บ แป๊บจ้ะแป๊บ เดี๋ยวเอาคู่มือก่อนจ้ะ มา ลุย นี่จ้ะ ผลงาน ฝักนี้สมบูรณ์มากเลย <laughs> โอ้ย Weemon Bansuon อย่างนี้เลยจ้ะ ปอนปอนสบายสบาย สบายสบายทั้งใจสบายทั้งกาย <laughs> นี่จ้ะ ยังมีอีกค่ะ แต่อยู่สูง เดี๋ยว ไปเอาบันไดมาก่อน เอาโต๊ะดีกว่า โอเคค่ะทุกคน เยอะอยู่นะคะ นี่ เพี้ย <laughs> ไม่ได้ฉีดยาก็แบบนี้แหละจ้ะ แต่ก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าถั่วฝักยาวไม่มีหนอนเจาะเลยค่ะ แม้แต่ฝักเดียวก็ไม่มี แต่เพี้ยน่ะต้องคอยมาบี้เอา นี่ก็เหมือนกันจ้ะ ถั่วพู ไม่มี ภูมิใจแล้วค่ะแค่นี้ผลผลิตเขาออกมาให้ได้กินขนาดนี้ดีใจแล้วค่ะเนาะเป็นดินแรกที่ว่าปลูก ขนาดดินไม่ดี ก็ยังได้กินนี่จ้ะนี่ก็ ดอกแคก็ได้เก็บมาบ้างแล้วจ้ะเนี่ยแต่อันนี้จะปล่อยเอาผลดีกว่า ยังไม่ลงดินค่ะ ปลูกใส่ถุงไว้ก่อนนี่มาเปลี่ยนถุงให้เขาใหญ่กว่ากระถาง โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเก็บแตงต่อเนาะ เก็บเลยเดี๋ยว เขาใหญ่แล้วจะไม่อร่อย ลูกกำลังน่ากินเลยจ้ะ ค่อยๆทยอยเก็บเอานี่จ้ะ นี่จ้า ของขวัญจากธรรมชาติก็มีนะ ฮู้จักบ่จ้ะนี่คือหยัง มดแดง แต่รังเขายังเล็กค่ะ นี่ปล่อยเขาก่อน จะใหญ่ตอนรังใหญ่ๆถึงจะมีไข่อันนี้ปล่อยเขาก่อนจ้ะ ไปเก็บอีกต้นหนึ่งเนาะ เดินผ่านโกดโชว์ไม่ได้คนอวด คนอยากอวดเนาะจ้ะนี่ มะนาวลูกใหญ่มากติดค่ะยังติด น่าจะมีหนอนมาจับเดี๋ยวต้องหาแล้วค่ะนี่ ก็จะมีนกเข้ามาช่วยนะคะนกเข้ามาช่วยจิกหนอน นี่ เดินผ่านโคตรถ่ายไม่ได้อ่ะสวยจัง กล้วยไม้จ้ะกล้วยไม้ป่า สวย เขาก็แตก หน่อออกมาใหม่นะคะเนี่ยแต่เชโอเคเดวีโอเคเด ดอกไม้ป่า เฮ้ยฝนตกนิดหน่อยเริ่มอาระบาดอีกแล้วยุง ตกแป๊บเดียวจ้ะไม่ตกเยอะอยากให้ตกอีกอยู่น่าจะตกอีกอยู่ นี่อันนี้น่าจะเป็น ว่าน เงินไหลมาเนาะนี่จ้ะ ของเก่า เขาเรียกอะไรพันธุ์เดิมสายพันธุ์เดิม ใช่ไหมคะถ้าเรียกผิดก็ขอโทษนะคะไม่เก่งเรื่องสายพันธุ์แบบนี้จ้ะ ไม่เก่งพันไม้แบบนี้เก่งแต่เรื่องกิน <laughs> เรื่องผักป่าเรื่องหากินจ้ะ ไปค่ะไปเก็บตรงนี้กัน ยุงตกนี่ โอ้ยเริ่มมัวอีกแล้วพูดมัว ฝนตก แป๊บนึงก็มาตื่นตัวยุงเลยเนาะ นี่จ้ะ นี่ กูดค่ะ วันนี้ เก็บไป3 ลูกจ้ะลูกใหญ่เท่ากันนี่แหละ รวมทั้งอันนี้นะคะ เก็บไปกินแล้วลูกหนึ่ง ตรงนู้น แล้วก็มาเก็บอันนี้2 ลูก โอ้ยค่อยๆเก็บกิน เท่านี้ก็โอเคค่ะสดๆจากบ้านเนาะ นี่จ้ะ ฟ้าร้อง ใบโหระพาจ้ะ สวยอยู่นะ กะเพรานี่ รอบข้างนอกบ้านก็เยอะค่ะ ลูกเขาร่วง แล้วเขาก็ โตขึ้นมา พอให้เราเก็บได้กินจ้ะ เก็บมาผัดกะเพราเนาะ ยอดผักบุ้ง พูดถึงยอดเล็กๆแบบนี้กินกับส้มตำแซ่บเนาะจ้ะ ครั้งแรกไม่ได้ ไม่คิดเนาะ ไม่ได้เด็ดยอด เพิ่งมาเด็ดมา2 วัน เด็ดปุ๊บแตกปั๊บเลยจ้ะ แค่2 วันเอง แตกเร็วมาก นี่จ้ะ จริงๆเมื่อเช้านี่ก็เก็บไปพอกินอยู่จ้ะ ถั่วฝักยาวเนาะ แต่ มืดไหมคะ มืดไหม มืดไหมเนี่ย นี่จ้ะ นี่มาเก็บรอบสองตอนเย็น เนาะ ประมาณกิโลนะคะเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยประมาณกิโล แตงกับถั่วชมพู ของสดๆจ้ะ ไม่ได้ฉีดยาเนาะ ปลูกเองกินเอง มีความสุขจ้ะ So vom Garten. Da. Das ist andere Sorte Bohnen von Thailand. Von meiner kleinen Garten. Das ist Gurke. Thailand heißt แตงกวา Und diese heißt ถั่วพลู Ungefähr 1 Kilogramm นี่จ้ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ Weemon Bansuon ด้วยนะคะ กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ไปช้าหน่อยก็อย่าว่ากันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ